สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณนายเพน คุณนายดูชุดคุณนายสิเนี่ยมันสวยขนาดนี้ มาลาบเด้อชุดเจ้า มีคนสนใจมากมาย อ่านกินชุดเจ้าแล้วมือเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครต้องการแบบนี้ก็พิกัดร้านคุณดานะคะ บ้านผู้ช่วยจำนงนะคะ เชิญจ้า ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ทักเข้ามาในแชทได้นะคะ พิมพ์นิดาสมศรีนะคะ จะมีผ้ามาหรือว่าไม่มีผ้ามาเราก็รับนะคะ เป็นงานชุดไทยจิตรลดานะคะ ใส่ วันพิธี วันสำคัญทางศาสนาก็ใส่เรียบร้อยดีนะคะ สวยมาก ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนนะคะ ใส่ได้เรื่อยๆเล